สวัสดีครับยินดีต้องต้อนรับสู่ช่องบอยหลอยจังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมานำเสนอคลิปของแมวสองตัวกำลังสู้กันอีกแล้วนะครับ มันจะสนุกอย่างไรก็ลองไปรับชมกันได้เลยนะครับผม เป็นคลิปสั้นนะครับมาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า คอมเมนต์แรกบอกว่า ผมชอบที่แมวตัวสีเทา เอามือวางบนหัวเฉยๆประมาณว่าหยุดเถอะไอ้น้องผมก็ชอบแมวสีเทานะครับ ที่ แตะหัวแมวอีกตัวเหมือนกับประมาณบอกว่า อย่าพยายามเลยเพื่อน <laughs> ใครเลยค่อนข้างจะแย่ที่มัสกินชื่อพันธุ์แมวเหรอครับ แมวพันธุ์มัสกินเนี่ย ถูกเลี้ยงมาให้มีคุณภาพชีวิตต่ำแบบนี้ <laughs> แขนสั้น แมวตัวสีเทาบอกว่าหยุดหยุดหยุดมันเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะสู้ข้า รู้สึกแย่จังเลยที่เอาหัวตบแมวอีกตัวหนึ่ง ก็อะไรประมาณนั้นครับ แมวตัวใหญ่กว่าบอกโอ้ยน้องน้องหนูหนูใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น หนูสู้พี่ไม่ได้หรอก ผมชอบอัลกอริทึมของ YouTube มากเลย สงสัยจะได้ recommend มามั้งครับ ประมาณว่า มาจาก YouTube แนะนำ เอาละครับ ก็จบกันไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าถูกใจอยากรับชมคลิปเต็มๆก็ดูได้ที่ description ด้านใต้นะครับ ถ้าเกิดถูกใจอยากให้ผมทำต่อก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ